สืบเนื่องจากว่า มีสถานการณ์ที่กรณีผู้ลี้ภัยทางการเมืองนะครับ ซึ่งเป็นคนอีสานเรานี่เองนะฮะคนอุบลราชธานี แล้วก็ไปลี้ภัยทางการเมืองที่ประเทศกัมพูชานะฮะแล้วก็
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมดิฉันหทัยรัตน์เท่าทองคำค่ะ
ถูกอุ้มหายเมื่อวันที่สี่ มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งนับจากวันที่หายตัวไปก็สี่วันนี้แล้วนะครับนะฮะฉะนั้นแล้ว
และ ดิฉันได้ขอเชิญนะคะรองประธาน เป็นการค่ะแถลงข่าวนะคะของคณะกรรมการองค์กรภาคเอกชน
เราเห็นว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ จะจะส่งผลกระทบกับ
ภาคอีสานนะคะคุณผู้ชม
พี่น้องที่เคลื่อนไหวนะครับหรือว่าออกมาปกป้องสิทธินะฮะออกมาปกป้องฐานทรัพยากรใน
ก็จะแถลงข่าวกรณีการหายตัวไปของ ไทย คุณวันเฉลิมศักดิ์ศักดิ์ศรีนะคะ
ท้องถิ่นของตัวเองนะครับ
ในประเทศไทยเราที่จะพูดถึงเรื่องกรณีการทรมานหรือว่าการอุ้มฆ่าเนี่ยและการ อุ้มหายเนี่ยนะครับใช้ภาษาง่ายๆเนาะอุ้มหายนะกรณีของคุณวันเฉลิมในเบื้องต้นนั้นหลายคนถ้าตามสื่อก็บอกว่าถ้ามาอยู่ในฝ่ายเดียวกันเนี่ยก็จะไปคิดว่าโอ้ย ไม่เกี่ยวอะไรประมาณนั้นนะครับกฎหมายหรือว่าความพยายามในการที่จะผลักดันให้มันเป็นกฎหมายเกี่ยวกับเรื่อง นะการป้องกันและปราบปรามนะการทรมานและก็การ บังคับให้สูญหายอันนี้ชื่อเป็นทางการหน่อยหนึ่งนะภาษาง่ายๆเราก็จะใช้คำว่ากฎหมายอุ้มหายนะทรมานแล้วก็อุ้มหายเนี่ยคือหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ทุกฝ่ายนะครับอันดับแรกเบื้องต้นเลยนะครับทั้งฝ่ายที่ถูกกล่าวหาและไม่ถูกฝ่ายที่เสียหายก็แล้วแต่ นะอันที่สองก็คือต้องเอาตัวคนผิดมาลงโทษอย่าปล่อยให้ลอยนวลอันที่สามก็ต้องเยียวยาให้กับผู้เสียหายอันนี้หลักการที่สำคัญนะครับแต่กฎหมายฉบับนี้บอกว่าต้องเป็นสากล นะแม้อย่างเคสของคุณวันเฉลิมเกิดเหตุที่วันเฉลิมแต่ ไทยนั้นถ้าผู้ที่เกี่ยวข้องใครก็แล้วแต่จะเป็นคนไทยอุ้มกันเองหรือจะเป็นคนต่างประเทศก็แล้วแต่มาอุ้มกันเองไทยสามารถที่จะดำเนินคดีได้ คณะกรรมการชุดนี้เป็นคณะกรรมการหลากหลายไม่ใช่เฉพาะ จะเอาตำรวจไปจับตำรวจเหมือนกับคดีอาญานะครับ นะก็เลยมีความมั่นใจขึ้น ส่วนจะเป็นยังไงเราก็อยากพิสูจน์แต่ว่ามันยังไม่ได้พิสูจน์นะโยงใส่คุณวันเฉลิมเนี่ยกรณีถ้าสมมติ พิสูจน์ได้ ว่า นะถูก อุ้มหายจริงนะครับ รัฐบาลไทยโดยกฎหมายและก็โดยอนุสัญญานี้นะครับต้องมีภาระหน้าที่เลยนะจริงๆโดยหลักการตามรัฐธรรมนูญ นะรัฐบาลไทยเนี่ยรัฐาธิปัตย์เนี่ยต้องมีอำนาจหน้าที่โดยตรงที่จะคุ้มครองสวัสดิภาพความปลอดภัย นะของประชาชนคนไทยไม่ว่าจะอยู่ในซีกโลกไหนไม่ว่าจะอยู่ในซอกหลืบไหนของโลกอยู่แล้ว นะแต่อันนั้นมันก็หลักการเนาะกว้างๆเนาะ
กรณีของวันเฉลิมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนรุ่นใหม่เป็นนักกิจกรรมทางสังคมที่ทำงานด้านสังคมมาตลอดไม่ได้อยู่ดีมาเล่นแต่เฉพาะเรื่องการเมืองเขาทำงานเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเยาวชนเรื่องเอดส์เรื่องอะไรมาโดยตลอดฉะนั้น ฉะนั้นเราคิดว่าเรื่องการรณรงค์เรื่องการไม่ปล่อยให้ใครถูกบังคับสูญหายเนี่ยจึงเป็นเรื่องสากลที่ควรทำได้ ไม่ใช่เรื่องที่ ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่จะใช้เป็นข้อกล่าวอ้างว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมือง คือคือเรื่องการบังคับสูญหายเนี่ย อ่ามันมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ถูกคนคนหนึ่งถูกบังคับเสรีภาพทางชีวิตไปจากที่เขาเคยจะได้ใช้ชีวิตที่อิสระเสรีกับถูกถูกบังคับหรือทำให้หายไปโดยไม่รู้ชะตากรรม เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่เครือข่ายภาคประชาชนเอง จะต้องร่วมกันตระหนักถึงเรื่องนี้ทำให้ทำให้การรณรงค์เรื่องบังคับสูญหายให้มันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่ควรทำได้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ไม่ควรมีใครบอกว่าห้ามไปแตะต้องครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิมนุษยชน ฉะนั้น วันนี้ที่เครือข่ายภาคประชาชนของ อีสานเรามาร่วมกันออกแถลงการณ์วันนี้จึงมีความคิดเห็นว่าเราต้องทำให้สังคมเห็นว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องปิดบังหรือซ่อนเร้นไว้การทำให้สังคมได้รับรู้ว่าการที่คนคนหนึ่งหายไปโดยการถูกบังคับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติ
ข่าวนะคะของคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนา